พามาชมดอกไม้อีกค่ะทุกคน ดอกไม้ก็หล่อแหล่ อยู่นี่อากาศอยู่ที่10กว่าองศานะคะทุกคน ทางอื่นเขาฮ้อนจนว่าทางนี้โอ้ย10กว่าองศา หนาวค่ะ อากาศเย็นเย็นเย็น จักสิถ่ายหยังดอกค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ก็บ่มีหยังหลายนะคะ Wilaguyก็ไปทำงานเพิ่งกลับมานะคะ ก็กลับมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะ ก็เฮ็ดกับข้าวกินเรียบร้อย ก็เลยเดี๋ยวมาทำคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยว Wilaguyสิบ่มีเวลาทำคลิป ทำคลิปเสร็จแล้วก็สิไปอาบน้ำ เก็บเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วก็ซักผ้าแหน่จักหน่อยนะคะ เสื้อผ้านี่หลายหลายเว้าถึงว่าซักแล้วซักอีกซักบ่หมดจักเทื่อค่ะทุกคนซักบ่ทัน ทั้งผ้าเช็ดโตหลายสิ่งหลายอย่างนั่นแหละค่ะมื้อนี้ Wilaguyก็เลยสิมาเว้าถึงเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังนะคะ เกี่ยวกับว่ามาอยู่ต่างประเทศนี่ ได้สามีฝรั่งนึกว่าแต่สิได้ชีวิตสิสวยหรูสิมาเป็นมาดาม ที่ได้ใดเนาะค่ะเนาะ มาเป็น มันบ่แม่นมาดามเนาะ สิว่าคนใช้ก็บ่เชิงคนใช้ดอกค่ะ <laughs> เอ้ย ก็เว้าถึงว่าเรื่องนี้เนาะเว้าถึงว่าเป็นคนใช้เนี่ย บางเทื่อเฮาต้องเว้าแหน่เนาะค่ะ เฮาต้องเว้าตรงปาก Wilaguyเป็นคนที่ว่าบางเทื่อก็บ่กล้าสิเว้านะคะ กับสามี เดี๋ยวมาเว้าหันหน้าหันตากันเว้าดีกว่า
ดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguy Channel นะคะ นั่นแหละค่ะ เว้าบ่สะใจนะคะอู้หน้าก็ซีดซีดค่ะ ทุกคน Wilaguyหนาวนำแล้วก็เพิ่งกลับมาจากทำงาน แต่ไหนก็ขอโทษขออภัยนะคะหน้าโทรมๆค่ะทุกคนค่ะ นั่นแหละค่ะหน้าสดๆเลยนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะนั่งแต่ในครัวหกๆอยู่ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งตรงนี้แน่ลูกสาวก็ยังบ่ทันเล่นบอลเล่นบาสก็เลยสินะฟ้าวเว้า เดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนะคะ Wilaguyกลับมาจากทำงานก็มาล้างจงล้างจานเฮ็ดก็จานก็บ่หลายดอกค่ะ มันก็คือหน้าที่เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ จั่งใดหน้าที่บ่มันก็บ่เชิงว่าหน้าที่เนาะทุกคนในครอบครัวควรจะช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันเนาะค่ะ ในการทำงานบ้าน แต่เว้าอีหลีลูกสาวลูกชาย Wilaguyนี่ สามีเพิ่นสิบ่ค่อยอยากใช้ลูกชาย ก็เลยมีปัญหาเดี๋ยวเอาเป็นคลิปหน้าดีกว่าว่าถกเถียงกันเรื่องงานบ้านให้ลูกๆเป็นคนเฮ็ดแต่ Wilaguyนี่บอกสามีเว้าถึงว่า Wilaguyก็ระเบิดแตกนะคะ ระเบิดแตกเลยมาแบบว่าถาม Wilaguyว่า อันนั้นอันนี้อยู่ไสคืออย่างเช่นเสื้อผ้าจั่งซี้นะคะ อย่างเช่นเสื้อผ้าข้อยอยู่ไสนู่นนี่นั่น Wilaguyบางเทื่อ Wilaguyก็เหนื่อยเนาะ Wilaguyก็ต้องปากค่ะ ว่า Wilaguyเคยบอกให้ฟังว่า Wilaguyออกไปทำงานนะคะ แต่ก็บ่ได้เป็นทุกมื้อ ช่วงนี้บ่ได้ทุกมื้อ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 3 มื้อนี่แหละค่ะ ช่วงนี้นะคะ แต่ก็บางมื้อก็จะเหนื่อยแน่ เพราะมันเป็นงานที่เร่ง มันเหนื่อย มันหลาย บ่เฮ็ดคนเดียวมันก็ถือว่าหลายในประมาณ 3-4 ชั่วโมง มันก็บ่ได้หลายชั่วโมง แต่ว่ามันเป็นงานเร่งจั่งซี้นะคะ มันก็สิรู้สึกว่าเราทำงานหลายแล้วบางเทื่อมันสิเมื่อย แถมเรากลับมาก็ต้องมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็ทำ YouTube นำ มันเป็นอิหยังที่เมื่อยสุดๆ ค่ะทุกคน ไผที่ทำงานแล้วก็ต้องมาเฮ็ดงานบ้าน คืออย่าง Wilaguy ทุกคนก็จะเข้าใจนะคะว่าการที่ว่าเราไปเฮ็ดงานแล้วกลับมาบ้าน มาทำงานบ้าน นู่นนี่นั่น หลายสิ่งหลายอย่าง ยิ่งมีลูกน้อยๆ เนาะค่ะ ยิ่งต้องดูแลลูกอีก ไสบางคนที่ทำช่อง คืออย่างเช่น Wilaguy ก็ต้องมาเฮ็ดช่อง ทำช่อง เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง มีคู่แข่งหลาย เว้าซื่อๆ ซะ <laughs> เนาะ แม่นบ่ คนเดี๋ยวนี้คนทำช่องหลายมาก เฮาก็ต้องพยายามที่ปรับปรุงทำคลิปของเจ้าของ เพื่อสิมีคนเข้ามารับชมรับฟังนะคะ วิว Wilaguy ก็เต้าน้อยหน่อยค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ เฮาก็ต้องเข้าใจเนาะค่ะ ต้องพัฒนาคลิปของตัวเองให้ดีขึ้นไป จั่งสิมีคนเข้ามาชมเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็มีมื้อหนึ่งนะคะ ที่สามีก็มาถามหาเสื้อนู่นนี่นั่น Wilaguy ก็เลยบอกว่า เจ้ามาถามหาทุกคน ทุกคนก็อยู่บ้าน ทุกคนก็อยู่นำบ้านนำกัน แต่เป็นหยังต้องมาถามแต่ข้อย Wilaguyซัก บางเทื่อ Wilaguyซักผ้า แล้วก็ Wilaguy ก็จะเอา บ่ทันได้รีดจั่งซี้นะคะ Wilaguy ก็จะเอาไว้ในตะกร้าที่เอาไว้รีด แต่สามีก็บ่ไปเบิ่ง เด็กน้อยก็บ่ไปเบิ่ง เพราะว่าแดดมันบ่ค่อยมี บ้าน Wilaguy บ่มีเครื่องซักแห้ง Wilaguy ก็ต้องท่าให้ผ้าแห้ง แล้วก็ไปสองมื้อจั่งซี้ บางเทื่อช่วงที่ว่าบ่มีแดดนะคะ นี่คือแสงแดดนี่ก็แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็หาย มันคล้ายๆ คือตะเว็นแบบคือสิตกนี่ก็มาๆ หายๆ อยู่จั่งซี้แหละค่ะ ส่วนมากก็จะครึ้ม ก็บ่พอที่สิตากผ้า ยิ่งมื้อใดที่ Wilaguy ไปทำงาน มีแดดแหน่จักหน่อยก็บ่ทันดอก เพราะว่าอยู่ในบ้านก็บ่มีไผเฮ็ด บ่มีไผซัก จน Wilaguy ระเบิดแตกค่ะทุกคน ว่า บอกเลย Wilaguy บอกว่า ข้อย เจ้านี่ทำโตกับข้อยคือข้อยเป็นคนใช้ติ Wilaguy ก็เลยว่าจั่งซี้ ข้อยบ่ปากนี่ ข้อยบ่เว้า ข้อยบ่ปาก ข้อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ข้อยบ่เว้า บ่แม่นว่าข้อยบ่คิดเด้ Wilaguy ก็เลยว่าซี้เนาะค่ะ Wilaguy ก็เลยบอกเพิ่น Wilaguy ก็แปลดแตกเลย ปุ๊ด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  เว้า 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 เพิ่นก็ว่า เออเนาะ ข้อยก็แค่ พอ Wilaguy ก็เลยเว้าว่า เจ้าเห็นคิดว่าข้อยเป็นคนใช้บ่ แต่ละเทื่อนี่ เป็นหยังคือมาถามหยังแต่กับข้อย เป็นหยังคือบ่ไปหา มันก็อยู่ตรงนั้นตรงนี้ตั๊ว Wilaguy ก็เลยบอกซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่า เออ ข้อยก็แค่ถามซื่อๆ พอ Wilaguy อธิบาย พอ Wilaguy เว้าให้เพิ่นฟังหลายๆ หลายๆ อย่าง ว่า เฮาต้องซ่อยกัน เจ้าเมื่อยข้อยเมื่อย เจ้าป่วยข้อยป่วย เพราะว่า Wilaiguy ก็ร่างกายยังบ่ทันแข็งแรงเนาะค่ะ Wilaiguy ก็เข้าโรงบาลที่ Wilaiguy เว้าสู่กันฟังนะคะ ก็ตั้งแต่เข้าโรงบาลมา เฮาต้องฮักตัวเองค่ะ ต้องฮักตัวเองให้มาก บ่แม่นสิดื้อเฮ็ดอยู่นั่นแหละ ดื้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อย่างน้อยคันเขาฮักเฮาอีหลี เขาก็ต้องยอมเฮาแน่แม่นบ่คะ บ่แม่นว่าบ่เว้าเลย บ่เว้าเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาเฮ็ดไป ปล่อยให้เขาแบบว่าเฮาก็เฮ็ดไป ทั้งเหนื่อยทั้งหยังจั่งซี้ Wilaiguy เคยนะคะ เคยมีแบบว่าช่วงหนึ่งที่แบบว่า โอ้ บ่กล้าเว้า บ่กล้าเว้าบอกสามี ย้านมีปัญหา บ่กล้าเว้า เดี๋ยวสิเครียดกัน ย้านมีปัญหาใหญ่ สิเฮ็ดจั่งใดดี นู่นนี่นั่นนะคะ แต่บางเทื่อถ้ามันเหนื่อยอีหลีน่ะ เฮาก็ต้องเว้า เฮาก็ต้องปาก แม่นบ่คะ นั่นแหละค่ะ ไผที่เจอสถานการณ์คือ Wilaiguy ที่เจอสถานการณ์คือ Wilaiguy Wilaiguy แนะนำนะคะ เลยว่าควรสิคุยค่ะ คุยแบบจริงจังเลย บ่แม่นว่า คุยๆไป เคยคุยหมดแล้ว เคยคุยแล้วก็ยังคือเก่า คุยอีก พอคุยแล้วก็คือเก่า คุยอีกค่ะทุกคน นี่แหละ เอานำๆ เอาแบบว่าให้เจ้าฮู้ ซึมซับไปเลยว่าข้อยบ่ได้มาเป็นคนใช้ ข้อยบ่ได้มา คือว่า มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ การที่ข้อยมาอยู่นี่มันก็ยากพอแฮงแล้วสำหรับอากงอากาศ ข้อยต้องทนกับสภาพแวดล้อม ทนกับอากาศ ทนกับภาษา แล้วภาษาบ่แม่นภาษาบ้านเกิดเฮา หลายๆสิ่งหลายอย่าง หลายอย่างเฮาก็ต้องปรับปรุง ต้องปรับตัว มันเป็นอิหยังที่บ่ใช่เรื่องง่าย แต่มาบวกกับว่าเฮาต้องเฮ็ดงานหลายๆ หลายๆอย่าง นี่แหละ บางคนมาถามว่า เครียด เครียดนู่นนี่นั่น แบบ Wilaiguy เป็นบ่ Wilaiguy เครียดบ่ หลายๆคนเป็นนะคะ แต่สิ่งสำคัญเฮาควรเว้าควรปาก บ่แม่นว่าปล่อยให้ เดี๋ยวมื้อนี้ดีกันก็ปล่อยไป สามี Wilaiguy Wilaiguy บอกนะคะ Wilaiguy บ่ได้หาหยังให้กินเด้อ เป็นปีแล้วค่ะ เป็นหลายปีแล้ว แต่ว่าบางเทื่อก็ Wilaiguy ก็เฮ็ดให้ลูกให้สามีกินนำ แต่บางเทื่อถ้าเหนื่อยหลายๆเพิ่นก็เฮ็ดเอง แต่เน้นๆคือ Wilaiguy จะใส่ใจลูกมากกว่านะคะ นั่นแหละค่ะ เว้ากลับไปกลับมาอีกแล้วล่ะค่ะ คลิปมันยาวอีกแล้ว เดี๋ยวสิมาเว้าต่อนะคะ สิมาเว้าต่อถึงว่า สามีเพิ่นมาส่องว่า Wilaiguy นั่งเว้าอีหยัง นั่นแหละค่ะ คลิปหน้าสิมาเว้าสู่กันฟังเกี่ยวกับว่า เว้าต่อจากคลิปนี้แหละค่ะว่า เถียงกันค่ะ เถียงกันเรื่องว่า Wilaiguy ก็บอกให้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็บอกว่า เจ้าคือบ่สอนให้ลูกสาวเจ้าเฮ็ด นั่นแหละค่ะ มาเป็นคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้สิยาวอีกแล้ว บ่อยากทำคลิปยาวปานใดค่ะ เดี๋ยวทุกคนสิเบื่อ ทุกคนบ่อยากฟัง จะกลับไปกลับมาแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ นั่งหนาวแหน่จักหน่อย ทางอื่นเขาฮ้อนฮ้อน ทาง Wilaiguy นี่เย็นค่ะ แต่ว่าบางเทื่อมันก็เย็นดี แต่บางเทื่อมันก็หนาว แต่ว่าให้หนาวแฮงก็บ่ถึงกับหนาวแฮงปานใด ก็อากาศก็เย็น เย็นสบายดีนะคะ ดีกว่าฮ้อนเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ Wilaiguy ก็ มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้นะคะ ลูกสาวสิมาเล่นบอลแล้วค่ะ ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย